ไม่ว่าอาจจะเป็นคู่นอนคนเดียวสามีภรรยาบางทีเรายังนับว่ามีความเสี่ยงได้
การที่ไม่มีอาการไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโรคทางเพศสัมพันธ์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพศชาย เพศหญิง หรือ แอล จี บี ที คิว มีความเสี่ยงเท่ากันทุกคนครับ
อันแรกสุดคงเป็นการบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันก็เหมือนโรคติดเชื้อทั่วไป
ไม่ต้องเขินอายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเกรงกลัวที่จะตรวจนะครับ มองซะว่าเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนั่นเอง
พากันไปตรวจก่อน แล้วก็มามีเพศสัมพันธ์กันได้อย่างปลอดภัยครับผม
สวัสดีครับ ผมคุณหมอดิวนะครับ หรือคุณหมอสุภวัฒน์วีรพัฒน์รุ่งโรจน์นะครับ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ป้องกันและเวชศาสตร์ทางเพศประจำที่ At First Clinic ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สุกฤต ธีรมนัสนะครับ เป็นแพทย์ประจำ WellMed Bangkok Clinic
สวัสดีครับ มันทพงษ์อ่องคำ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพครับ
ถ้าพูดถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ผมจะนึกถึงกลุ่มเชื้อโรคกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถในการส่งผ่านไปยังผู้อื่น
ผ่านการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกัน หรือมีกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองครับ
กิจกรรมทางเพศเนี่ยเรารวมถึงการกอดจูบมันรวมไปถึงการใช้อวัยวะส่วนอื่นใช้ปากหรือทางทวารกลุ่มนี้ก็คือนับหมดเราอาจจะแบ่งคร่าวๆเป็นสามกลุ่มเช่นว่ากลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มเชื้อไวรัสกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มเชื้อแบคทีเรียแล้วก็กลุ่มสามเป็นกลุ่มอื่นๆกลุ่มเชื้อไวรัสได้แก่ เอช ไอ วี กลุ่มตับอักเสบทั้งหลายเช่นตับ บี ตับ ซี เป็นต้น
ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของฝีดาษลิงหรือ Monkeypox เข้ามาด้วยนะครับ กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มแบคทีเรีย เช่นกลุ่มซิฟิลิส หนองในแท้ หนองในเทียม หรือว่าแผลริมอ่อนก็ได้นะครับ
ในกลุ่มที่สามกลุ่มอื่นๆเนี่ย
จะเป็นพวกพยาธิแล้วก็เชื้อราครับผม
ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ตามสถิติของประเทศไทย ตอนนี้โรคทางเพศสัมพันธ์ที่พบบ่อยๆ ห้า อันดับแรกนะครับ คือเรื่องของซิฟิลิสนะครับ
หนองในแท้ หนองในเทียม
หูดกับ เอช ไอ วี เนี่ยก็ก็ถือว่าเยอะแผลริมอ่อนก็เจอเรื่อยๆ
เป็นการคัดกรองโรค แล้วก็ยืนยันผลเพื่อที่จะหาแนวทางป้องกันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
ไม่ว่าอาจจะเป็นคู่นอนคนเดียวสามีภรรยาบางทีเรายังนับว่ามีความเสี่ยงได้
หากรักษาไปแล้วก็สามารถติดใหม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะตรวจด้วยกันทุกคนครับ
เราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าในระยะที่แสดงอาการ
ถ้าหากว่าติดเชื้อในช่องคออาจจะมีเรื่องของไอเจ็บคอหรือว่าทอนซิลโตก็ได้นะครับ
สำหรับเพศชายนะครับอาการที่เจอได้ส่วนใหญ่เลยก็คือการมีปัสสาวะแสบขัดมีหนองไหลออกมาผิดปกติอาการอื่นๆเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นหรือหรืออย่างบางอาการที่คนไข้หลายคนรู้อยู่แล้วแหละก็คืออย่างเช่นมีแผลมีผื่นบริเวณอวัยวะเพศอันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมา
สำหรับผู้หญิงนะครับ อาการง่ายๆเลยก็คือสังเกตจากตกขาวนะครับ ตกขาวที่ผิดปกติ เช่นสีเปลี่ยนไป มีกลิ่นเปลี่ยนไป หรือปริมาณที่เปลี่ยนไป ตัวนี้ก็สามารถบ่งบอกว่าอาจจะมีเชื้อโรคบางตัวซ่อนอยู่ได้นะครับสำหรับ แอล จี บี ที นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าจะสังเกตอาการจริงๆก็แทบจะไม่ต่างจากผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ เช่นอาการของทางเดินปัสสาวะ เรื่องการเกิดแผล แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าช่องทางไหนที่เรามีเพศสัมพันธ์นะครับ ถ้าหากว่าเป็นทางทวารหนักก็อาจจะมีแผลหรือว่ามีคราบหนองไหลได้ หรือบางคนอาจจะมีปวดเบ่งเวลาถ่ายหรือมีเลือดออกได้เช่นกันครับ
ตัวอาการเนี่ยมันสัมพันธ์กับว่าเชื้อโรคอะครับเขาเข้าไปในบริเวณไหนที่เราเจอบ่อยก็ตามอวัยวะเพศชายอวัยวะเพศหญิงแต่ถ้าเกิดคุณได้รับเข้าไปทางปากบางทีคุณก็จะมีอาการของเจ็บคอคอแดงมีต่อมน้ำเหลืองโต
นอกจากนี้นะครับที่สำคัญเกี่ยวกับโรคของทางเพศสัมพันธ์นะครับ ก็คือบางโรคไม่ได้มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย และบางคู่อาจจะมีอาการเพียงคนเดียวอีกคนไม่มีอาการก็ได้ การที่ไม่มีอาการไม่ได้แปลว่าจะไม่มีโรคทางเพศสัมพันธ์นะครับ
สำหรับคนที่ไม่มีอาการเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราตรวจเท่านั้นครับ
หลายคนยังเข้าใจว่าความเสี่ยงเนี้ยจะต้องเป็นระดับแบบเที่ยวเปลี่ยนคู่นอนหลายคนเท่านั้นจริงๆถ้าในทางการแพทย์นะครับจริงๆเราก็นับตั้งแต่คนที่มีกิจกรรมทางเพศแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพศชาย เพศหญิง หรือ แอล จี บี ที คิว มีความเสี่ยงเท่ากันทุกคนครับ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีเพศสัมพันธ์ช่องทางไหนนั่นเองครับ
มีเพศสัมพันธ์แบบทางทางทวารไม่เกี่ยวกับว่าคุณ
จะต้องเป็นเพศไหนไม่ว่าจะเป็นทวารผู้ชายผู้หญิง
เหมือนกันนะครับฝ่ายที่เป็นทางรับทางทวารเนี่ยเนื้อเยื่อตรงนั้นมันก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้มากกว่าปกติอยู่แล้ว
โอกาสติดโรคก็จะสูงกว่าในช่องทางอื่นนะครับ บางคู่นะครับหากมีการใช้อุปกรณ์อื่นๆ หรือการใช้เซ็กซ์ทอย ตัวนี้ก็สามารถติดโรคทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับ หากดูแลความสะอาดไม่ดีหรือว่าใช้ไม่ถูกวิธีนะครับ การป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์นะครับ จริงๆมีหลายวิธีหรือที่เราเรียกว่า safe sex นะครับ
แน่นอนครับมาอันดับหนึ่งเลยก็คือถุงยางอนามัยที่เขาป้องกันได้ทั้งโรคติดต่อแล้วก็ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ครบเลยปลอดภัยมาก
ถุงยางอนามัยมีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชาย หรือแม้กระทั่งถุงยางสำหรับเซ็กซ์ทอย แล้วก็เป็นปลอกนิ้วก็มีนะครับ แล้วก็จะมีถุงยางที่สามารถ adapt มาใช้สำหรับทำ oral sex ได้นะครับ เช่น dental dam นั่นเองครับ อันต่อมานะครับ ข้อที่สอง เรื่องของยาเป๊ปยาเพรป
เป็นยาต้านแล้วก็ยาต้านฉุกเฉินเนาะ
ปัจจุบันเริ่มรู้จักกันแพร่หลายมากขึ้น ซึ่งเป็นยาที่ใช้ป้องกันเรื่องของ เอช ไอ วี นะครับ
สองตัวหลักใช่ไหมครับก็คือรูปแบบที่กินก่อนมีความเสี่ยงกับกินหลังมีความเสี่ยงถ้าเป็นถ้าเป็นกินก่อนเขาจะเรียกว่า PrEP ที่มาจากคำว่า pre exposure ส่วนกินหลังเสี่ยงเนี่ยมันก็จะเรียกห้วนๆว่า PEP ที่มาจาก post exposure prophylaxis ซึ่งถ้ากินได้ถูกต้องตามวิธีนะครับประสิทธิภาพสูงมากระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อันดับสามก็คือเรื่องของวัคซีนต่างๆ วัคซีนที่นิยมฉีดในผู้ใหญ่ป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์ได้แก่ หนึ่ง วัคซีน เอช พี วี สอง วัคซีนไวรัสตับอักเสบ เอ สาม วัคซีนไวรัสตับอักเสบ บี นั่นเองครับ การป้องกันที่ดีที่สุดจริงๆ หนึ่งในนั้นคือการตรวจนะครับ
พากันไปตรวจก่อนแล้วก็มามีเพศสัมพันธ์กันได้อย่างปลอดภัยครับผม
อันแรกเลยคือการตรวจเลือดสามารถทำได้ทุกคน แล้วก็ไม่ต้องงดน้ำงดอาหารนะครับ ทานมาได้ตามปกติเลย
แต่ว่าข้อจำกัดของการตรวจเลือด คุณก็จะตรวจได้เฉพาะเชื้อที่อยู่ในเลือด คือบางเชื้อที่เพิ่งเข้าไปยังไม่ทันกระจายไปในเลือดเนี่ย คุณก็ตรวจไม่ได้ ที่ตรวจได้ในเลือดก็คือ เอช ไอ วี ซิฟิลิสระยะท้ายๆ
ไวรัสตับอักเสบ บี และไวรัสตับอักเสบ ซี นะครับ อันต่อมานะครับในเรื่องของการตรวจปัสสาวะ ตรวจตกขาวและตรวจทวารหนักนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีเทคนิคการตรวจที่เรียกว่า พี ซี อาร์ test ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ตรวจเชื้อได้หลายตัว แล้วก็แม้ว่าจะไม่มีอาการหรือเชื้อมีปริมาณน้อยก็สามารถตรวจได้เช่นกัน ก็เก็บปัสสาวะใส่กระปุกฉี่แล้วก็ส่งตรวจห้องแลบได้เลย
เพื่อจะให้ความรวดเร็ว สะดวก แล้วก็เป็นที่นิยมครับผม
การตรวจตกขาวหรือการตรวจภายใน ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ปากเป็ด แล้วก็ใช้สวอปในการเก็บสิ่งส่งตรวจเข้าไปส่งตรวจห้องปฏิบัติการนะครับ ถ้าหากว่าเราเคยมี oral sex สามารถตรวจคอได้ ถ้าหากว่าต้องการตรวจทางทวารหนัก สามารถใช้สวอปเก็บสิ่งส่งตรวจภายในทวารหนักได้เช่นกันครับ ส่วนใหญ่โรคทางเพศสัมพันธ์มีระยะฟักตัวและก็ระยะแฝงไม่เท่ากันนะครับ โดยรวมแล้วถ้าหากว่ามีความเสี่ยงมาอย่างน้อยเกินหนึ่งเดือนขึ้นไป แทบจะตรวจได้ทุกตัวเลยครับ ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกแล้ว แนะนำให้ตรวจอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับ
สำหรับ sex worker และคนที่เปลี่ยนคู่นอนบ่อย แนะนำให้มาตรวจทุกๆ หนึ่งถึงสาม เดือน
โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอให้มีอาการก่อนก็ตรวจได้ครับ
หรือขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคลได้เลยครับ
อันแรกสุดคงเป็นการบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มันก็เหมือนโรคติดเชื้อทั่วไป คุณก็เป็นหวัดได้ คุณก็เป็นโควิดได้ คุณก็แค่มาติดเชื้อโรคอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่เขาดันส่งผ่านกันทางเพศสัมพันธ์ ทุกโรคนะครับ ย้ำว่าทุกโรคเราดูแลได้
พบแพทย์ขอคำแนะนำแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด
เพื่อวางแผนการรักษาในแต่ละโรคว่าจะต้องดูแลตัวเองไงหรือมีแนวทางการรักษาอย่างไรนั่นเองนะครับสำหรับคนที่มีความเขินอายหรือความกังวลใจที่จะมาปรึกษาพูดคุยตรงนี้หมอว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เข้าใจได้นะครับ ถ้าหากว่าตรงนี้นะเราสามารถก้าวข้ามความอายแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องสุขภาพได้นะครับหมอแนะนำว่าลองเข้ามาปรึกษาเข้ามาคุยได้นะครับ
จริงๆจริงๆทุกโรคเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับโรคนี้ หมอกับคนไข้อะเราจะรักษาความลับระหว่างกัน มันเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพอยู่แล้ว และแน่นอนถ้าเกิดเข้ามาด้วยปัญหาที่เราก็รู้สึกแหละว่าเฮ้ยมันมีความเป็นส่วนตัวนะ เราไม่เปิดเผยอยู่แล้วครับ มันก็จะรู้กันแค่ระหว่างคุณกับหมอของคุณ แต่ขอว่าขั้นสุดท้ายถ้ามันไม่ได้จริงๆนะ มาแบบไม่เปิดเผยชื่อเลย ขอปรึกษาหมอไม่ต้องแจ้งนะครับ คลินิกผมโอเคนะ ได้เลยครับ เรายินดี เรายินดีให้คุณเข้ามาตรวจ
สำหรับการตรวจโรคทางเพศสัมพันธ์นะครับหมออยากเชิญชวนว่าไม่ต้องเขินอายนะครับแล้วก็ไม่ต้องเกรงกลัวที่จะตรวจนะครับมองซะว่าเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนั่นเองหากตรวจแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีต่อเราและคู่ของเรานะครับส่วนใหญ่ก็แนะนำให้ตรวจอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับหากว่าตรวจแล้วมีปัญหาอะไรจะได้รีบแก้ไขหรือถ้าไม่เจออะไรจะได้ปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่นั่นเองครับ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ